G-Shock Thailand International Watercross กลางปี สองพันสิบสอง สนับสนุนโดย G-Shock ปตท Fisherman Friend ไทย TV สีช่องสาม True Vision Jet Ski Sea-Doo
บรรยากาศสนามนี้ก็แฟนๆชาวกำแพงเพชรแล้วครับ ก็ให้กำลังใจดีนะครับ ก็ทุกคนให้
กรีดดังอ่ะกรีดดังมาก
กรีดกรีดดังมากนะครับแล้วแล้วก็พูดถึงผลงานก็ภูมิใจนะครับ ที่ไล่แซงพี่เปิ้ลได้ก็
นี่ไงแค่นี้ก็พอแล้ว
ก็พอใจแล้วครับ
แซงเหรอไม่เห็นจะแซงเลยนำหายนำหายอย่างเดียว
ไม่ได้แซง
น็อกรอบด้วยถือว่าเป็นเป็นเป็นมือขับที่ที่เก่งที่สุดในเอเชีย แล้วก็น่าจะเป็นอันดับ อันดับหนึ่งในห้าของโลก
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่านครศิลาชัยเองก็คลุกคลีอยู่กับเรื่องของวงการเจ็ตสกีอยู่แล้ว ก็น่าจะรู้ครับว่า มาตรฐานของโชติทิศโมลีนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ขอบคุณ G-Shock ครับ ปตท Fisherman Friend ไทย TV สีช่องสาม True Vision Jet Ski Sea-Doo รวมไปถึงนมสดไทยเดนมาร์กด้วยนะครับที่สนับสนุนการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย โมโตที่สี่ โอ้โห แค่ออกสตาร์ทดูเลยครับ เรือของโชติทิศโมลี หนีไปไกลเลยครับ ใน gate start ด้านในซ้ายสุดนั่นครับโชติทิศโมลีขึ้นมาเป็นผู้นำอยู่ในตอนนี้ครับ คนอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ชาวลิตเกอร์จรูนครับอยู่ใน gate start ด้านนอก ว่า ก็ถือว่าขับดีอยู่แล้วครับชาวลิตเกอร์จรูน แต่ว่าสภาพเรือนี่แหละครับมันเอาไปวัดแล้วสู้กันกับโชติทิศโมลีอ้าวบานกว้างไปไหนครับชาว <laughs> ระดับนี้นะครับ คือพยายามเร่งทำความเร็วขึ้นมาครับเพื่อที่จะขอแซงโชติทิศโมลีให้ได้แต่ว่าก็ใช้ความเร็วเกินไปนิดหนึ่ง มาเกินทุ่นไปไกลเลยครับ และเนี่ยครับเรือของโชติทิศโมลีโอ้โหแล้วบังคับเลี้ยว มันมากครับดูนะครับโอ้โหโชติทิศโมลีขับเด็ดขาดจริงๆครับ ในขณะที่ชาวลิตเกอร์จรูนนั้นเป็นที่สองนครศิลาชัยที่สามธีรพงศ์ที่สี่ครับ อย่างที่เปิ้ลนครศิลาชัยได้บอกไว้ว่าเรือของโชติทิศโมลีเนี่ย ก็เหมาะกับตัวของโชติทิศโมลีคนอื่นไปขับเนี่ยถ้าสภาพร่างกายไม่แข็งแกร่งเหมือนโชติทิศก็อาจจะบังคับเรือไม่ได้เหมือนกัน นครศิลาชัยครับ อยู่ที่สาม มาแต่ก็โดนโชคทิศโมลีทิ้งไปเยอะครับโน่นครับโชคทิศโมลี กำลังจะเข้าทางตรงด้านบนนู้นเลยครับอาชว่าครับจากอินโดนีเซียเป็นที่ห้าตามหลังธีรพงศ์คุณเจ๋งอยู่ ดูเลยครับดูเรือของเปิ้ลนาคอนของธีรพงศ์แล้วก็ของอัสวาแล้วถ้าไปเหลือบไปเห็นเรือของ โชติทิศโมลีนี่มา ความเร็วต่างกันเยอะแล้วตอนนี้ธีรพงศ์ขุนเจ๋งกำลังจะแซงนครศิลาชัยครับอืมก็ไปขึ้นลายนอกครับเดี๋ยวดูครับแซงได้ไหมยังไม่ได้นะครับตอนนี้เปิ้ลนาคอนก็ยังเป็นอันดับสามอยู่ครับ อ่าแล้วก็ช่วงเข้าทุ่นในโค้งแซงกันยากครับ เดี๋ยวต้องดูอัสวานั้นไปแยก option หรือเปล่า ไม่เห็นนะครับคงคงไม่ได้แยก option เหมือนกันครับนาครศิลาชัยก็ยังเป็นที่สามอยู่ครับ ธีรพงษ์ขุนเจ๋งอันดับสี่อัสวายังอยู่อันดับที่ห้านะครับ ในขณะที่ธีระก็อันดับหกครับ โอ้โหนี่ลุ้นตัวเกรงเลยนะครับสำหรับแฟนๆเจ็ตสกีบนฝั่ง โอ้ธีรพงษ์ดูแล้วไม่ง่ายครับที่จะแซงเปิ้ลนาคร ไม่ง่ายครับ เปิ้ลเองก็ไม่ไม่ยอมเหมือนกันครับ สำคัญแต่ว่าธีรพงษ์ขุนเจ๋งนั้น ระวังจะโดนอัสวาจากอินโดนีเซียแซงด้วยครับ ตอนนี้ อันดับหนึ่งก็เป็นโชคทิพย์โมลีแน่นอนครับ ที่สองก็ชาวลิเกอร์จรูน ธีรพงศ์ครับอันดับสี่ ลุ้นกันกับทางอัสวานะครับก็ดูครับตอนนี้อัสวาพยายามที่จะจี้เข้าไปแล้วครับแล้วก็มีโอกาสจะแซงธีรพงศ์ครับธีรพงศ์ขุนเจ๋งจากจะขอขึ้นที่สามแต่ตอนนี้สงสัยไม่ได้แล้วครับโอ้ต้องลุ้นว่าตัวเองจะเอาตัวรอดจากอันดับสี่ได้หรือเปล่าตอนนั้นเองครับ ตอนนี้นี่เปิ้ลนาครครับยังเป็นอันดับที่สามนะครับมาแต่ดูกระปรกกระเปรี้ยเหลือเกินครับนาครศิลาชัย <laughs> นี่ครับยังรักษาตำแหน่งที่สามของตัวเองเอาไว้ได้นะครับโอ้แล้วธีรพงศ์ขุนเจ๋งหายไปไหนไม่ทราบครับ โผล่มาเนี่ยเป็นธีระเศรษฐุระครับโอ้สงสัยมีการมิสบุยครับสงสัยมีการลัดทุ่นครับ และธีรพงศ์คงไปอ้อมทุ่นลงโทษนะครับ มีพิเชษเศรษฐุระครับ แข่งกันลูกด้วยแล้วก็โผล่ขึ้นมาครับนี่ครับเป็นเรือของธีรพงศ์ขุนเจ๋งโอ้ต้องออกเลยครับ ถึงต้องออกจากการแข่งขันเลย ตอนนี้ตำแหน่งนั้นเป็นนครที่สามธีระที่สี่พิเชษที่ห้าและที่หกเป็นอัสวาครับจากอินโดนีเซีย มา พิเชษเศรษฐุระนี่โอ้จะห้าสิบแล้วนะครับ แต่ก็ยังลงแข่งแบบสนุกสนุกครับ ก็เพื่อเป็นงานกระตุ้นลูกด้วยแหละครับ อือหือเนี่ยครับกองเชียร์บนฝั่ง ลุ้นกันสนุกมากครับ การงานเจสกีไปที่ไหนนี่กองเชียร์เยอะครับโอ้ยแล้วตอนนี้ยังไงครับเปิ้ลนาคร บล็อกไม่อยู่ฮะ โอ้มีสิทธิ์ถูกแซงครับตอนนี้ดูแล้วคงแยก option ครับเปิ้ลนาครศิลาชัยมา option ด้านในฮะ แล้วธีระเศรษฐุระไป option ด้านนอก เนี่ยแหละครับมาเปิ้ลนาคร เรื่องของสภาพร่างกายครับความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะสู้น้องๆไม่ได้แต่เรื่องของฝีมือเนี่ยยังเก่งพอตัวครับ โผล่ขึ้นมา ก็โอ้โหโดนไปแล้วครับ เปิ้ลนาคร โดนทิ้งไปแล้วครับ แล้วยังไงครับเจ้าตัว โอ้ <laughs> คิดว่าจบแล้วฮะ คิดว่าตัวเองเข้าเส้นชัยไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ เออเลยต้องวนกลับมาแข่งต่อฮะ อืมนี่ครับคนที่เข้าเส้นชัยนี่คือคนนี้ครับ แข่งครบรอบไปฮะโอ้เปิ้ลนาครเมื่อสักครู่นี้แข่งพอผ่านหน้า tower กรรมการนี่ไม่ยอมเลี้ยวซ้ายเข้าทุ่นแดงนะครับ คงคิดว่าตัวเองจบแล้วฮะแต่จริงๆยังครับเลยต้องไปต่ออีกหนึ่งรอบ และผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าโชคทิพย์มลีครับเป็นอันดับหนึ่งชาวลิตที่สองธีระที่สามพิเชษที่สี่นครศิลาชัยครับ จากจะเป็นที่สี่เลยหล่นไปเป็นที่ห้าเลยครับ ตามหลังพิเชษเสร็จธุระ และหลังจากแข่งกันครบสี่โมโตโชคทิพย์โมลีครับ เข้าที่หนึ่งทั้งสี่โมโตครับมีสองร้อยสี่สิบคะแนน ก็ทิ้งอันดับที่สองคือชาวลิตเกื้อจรูญถึงสี่สิบห้าคะแนนครับคว้าแชมป์สนามนี้ไปครองแบบสบายๆครับโอ้ต้องยอมรับว่าเรือของโชคทิพย์โมลีนั้นเร็วจริงครับสนามต่อไปนี้คู่ต่อสู้นี่คิดจะโค่นจากอันดับหนึ่งนี้ยากเลย
เห็นหัวโชคอุทิศอยู่ข้างหน้าแล้ว
ครับพี่
วิ่งไปข้างหน้าแล้วกะว่าเดี๋ยวเสียบ ชาวลิต
ครับ
โชคอุทิศหนึ่งชาวลิตสองแล้วก็เราที่สามกะว่าโอ้โห
ครับ
สุดยอดแล้วแบบวิ่งมาเลยพอผ่านหน้าคนเชียร์เสียงกรี๊ดมาแล้วก็โอ้โหเข้าเส้นชัยแล้วเปล่าเขากรี๊ดเฉยๆคือ
หนึ่งในสาม ครับผม อ๋อ ยังเหลืออีกฮะ
ยังไม่หมดรอบไงและเสียงกรี๊ดดังมากเราก็นึกว่าแบบ หมดแล้วอะไรเงี้ยหยุดเรือเฉยเลยฮะ
สำหรับสนามนี้ครับการเตรียมตัวก็ ปกติเหมือนทุกๆสนามนะครับแต่บังเอิญมีได้เราก็ทำเซตเรือให้สมบูรณ์แล้วก็ตัวเราก็ฟิตร่างกายนิดหน่อยครับสำหรับ ใส่กับเรือลำใหม่ของผมครับก็รู้สึก ว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับในสนามนี้ครับผม
ก็อยากเชิญชวนนะครับเพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ชอบกีฬาเจ็ตสกีมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่ทราบว่าสมาคมเจ็ตสกีแล้วก็พวกเราจะไปแข่งที่จังหวัดของท่านเนี่ยถ้าท่านรู้ว่าเราไปเนี่ยขอให้ออกมาฮะมีแต่ความสนุกครับฟรีๆไม่เสียเงินอะไรเลยเสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วมาเจอเจอไม่ว่าพี่เปิ้ลนาครผมแล้วก็บรรดาแชมป์แล้วก็ทีมอื่นๆเยอะแยะทุกคน friendly แล้วก็มีความสุขแล้วก็ที่สำคัญนะเจ็ตสกีเป็นมอเตอร์สปอร์ตที่อันตรายและสนุกที่สุดในโลกแล้วครับเพราะฉะนั้นออกมาดูกันครับมัน
และทั้งหมดนั้นก็คือการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่สองที่ บริเวณริมแม่น้ำปิงนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่ก็ต่อสู้กันสนุกนะครับมีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับทั้งเรือยืนเรือนั่งนะครับก็ต้องขอบคุณ G-Shock ปตท Fisherman Friend ไทย TV สีช่องสาม True Vision รวมไปถึงเจ็ตสกีซีดูและก็นมสดไทยเดนมาร์กนะครับวันนี้เวลาของการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยนั้นหมดแล้วครับผมไพโรจน์กิ่งแก้วลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่สนามหน้าสวัสดีครับ
Production by Asian Multisport.